6 เชฟดังระดับโลก เผยอาหารไทยจานโปรด พร้อมเปิดใจทำไมอาหารไทยถึงได้รับความนิยม เว็บไซต์มิชลินไกด์ได้มีการออกมาพูดถึงความนิยมของอาหารไทย โดยเฉพาะกระแสจากซีรีส์เรื่อง Hunger ทาง Netflix โดยเฉพาะเมนูอย่างผัดซีอิ๊ว โดยทางเว็บไซต์มิชลินไกด์ได้มีการพูดถึงอาหารไทยไว้ว่า นอกจากอิทธิพลทางวัฒนธรรมที่หลากหลายแล้ว อาหารไทยนั้นอุดมไปด้วยรสชาติ ส่วนผสม รูปแบบและเทคนิคที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังมีอาหารทะเลแบบสดๆ ผักผลไม้จากฟาร์มในท้องถิ่น ที่อาหารไทยสามารถนำเสนอได้อย่างไม่รู้จบ โดยทางมิชลินไกด์ได้มีการเชิญเชฟชื่อดังจากทั่วโลก 6 ท่าน ให้ออกมาเปิดเผยถึงเมนูอาหารไทยที่พวกเขาชื่นชอบ ซึ่งเชฟทั้ง 6 ท่านดังกล่าวนะครับ ได้แก่ 1. เมาโลโคลาเกรโก จากร้านอาหารมิลาชัวประเทศฝรั่งเศส 2. เฮสตันบลูเมนทัลจากร้านแฟตดักสหราชอาณาจักร 3. แอนโซฟีพิกจากร้านพิกประเทศฝรั่งเศส 4. กอร์ดอนแรมซี่จากร้านกอร์ดอนแรมซี่สหราชอาณาจักร 5. วูฟกังพักจากร้านคัทประเทศสิงคโปร์ และเชฟคนที่ 6 ได้แก่แอนเดรสคามิดาดาจากร้านชาลอสชาเอนสไตน์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยเชฟทั้ง 6 ท่านได้มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอาหารไทย และรวมถึงเมนูโปรดของพวกเขา เดี๋ยวเรามาลองฟังกันนะครับว่าพวกเขาจะมีเมนูโปรดและรวมถึงความคิดเห็นต่ออาหารไทยอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่ท่านแรกครับ คุณเมาโลโคราเกรโก โดยคุณเมาโลเป็นเชฟชาวอิตาลีอาร์เจนตินาวัย 46 ปี โดยทางคุณเมาโลได้อธิบายไว้ว่า ผมชอบแกงเขียวหวาน และผมก็ชอบต้มยำด้วย และพวกเขาก็ยังทำอาหารได้อร่อยอีก และนอกจากนี้ผมยังชอบความขึ้นชื่อในเรื่องของดินแดนแห่งรอยยิ้ม และนอกจากนี้พวกเขายังมีสตรีทฟู้ดที่ผมชอบด้วย เช่น เมนูอย่างหมูปิ้ง ซึ่งมันอร่อยมาก มาต่อกันที่ท่านต่อไปครับ ก็คือคุณเฮสตันจากสหราชอาณาจักร โดยคุณเฮสตันได้มีการเลือกไส้อั่ว ซึ่งเป็นอาหารเหนือของไทยเราเป็นเมนูสุดโปรดของเขา โดยเขาได้มีการกล่าวถึงเมนูดังกล่าวไว้ว่า ไส้กรอกอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณนึกถึงเป็นอันดับแรกเมื่อคุณนึกถึงอาหารไทย ถึงแม้ว่าเมนูไส้กรอกของไทยนี้อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักสำหรับนักชิมนอกประเทศไทย เท่ากับผัดไทยหรือว่าไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ตาม โดยเขายังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า ผมชอบไส้กรอกนี้ และผมก็มักจะมองหาของอร่อยๆแบบนี้เสมอตอนที่ผมไปที่ประเทศไทย ผมรู้สึกดีใจมากที่ผมได้พบกับเมนูไส้อั่วนี้ มันมีรสชาติเผ็ด หอม และมันก็มีรสชาติที่ดีเยี่ยม และนอกจากนี้ยังรวมถึงไส้กรอกอีสานอีกด้วย มันเป็นของหมักดอง และผมก็สนใจอาหารหมักแบบนี้มาก เพราะว่ามันมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ไส้กรอกที่ดีกับสุขภาพลำไส้แบบนี้ คุณจะขออะไรได้อีก มาต่อกันที่เชฟท่านต่อไปครับ นั่นก็คือคุณแอนโซฟีพิก ซึ่งเธอเป็นเชฟผู้หญิงรายเดียวในฝรั่งเศส ที่ได้รับมิชลินสตาร์ 3 ดวงในปี 2013 โดยคุณแอนได้เลือกเมนูสุดโปรด นั่นก็คือต้มข่ากุ้งและต้มข่าไก่ โดยเธอได้ให้เหตุผลไว้ว่า ทั้งสองเมนูนี้มีส่วนผสมที่ฉันโปรดปราน2อย่าง ซึ่งได้แก่ข่าและเครื่องเทศพริกไทย ผสมกับมะนาวเล็กน้อย และนอกจากนี้ยังผสมด้วยมะกรูด และคุณยังสามารถเพิ่มความเข้มข้นของรสชาติด้วยข่าและมะกรูดเองได้อีกด้วย โดยคุณแอนได้กล่าวว่า เธอได้ค้นพบเมนูนี้จากเพื่อนของเธอเมื่อตอนที่เธออาศัยอยู่ในประเทศไทย มาต่อกันที่เชฟรายต่อไปครับ ท่านนี้เป็นคนดังที่คนไทยน่าจะรู้จักกันดีนะครับ นั่นก็คือกอร์ดอนแรมซี่ โดยทางคุณกอร์ดอนได้เลือกเมนูแกงฮังเล โดยเขากล่าวไว้ว่า อาหารไทยจานโปรดของผมเป็นแกงแสนอร่อยที่มาจากภาคเหนือของประเทศไทย นั่นก็คือแกงฮังเล กอร์ดอนแรมซี่ยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า ในตอนที่ผมถ่ายทำซีรีส์สารคดีเรื่อง Great Escape ซึ่งผมใช้เวลา 1 เดือนในประเทศไทย ผมได้มีการเดินทางไปภาคเหนือเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับรสชาติอันเผ็ดร้อนของอาหารในภูมิภาคนี้ และในขณะที่ผมอยู่ที่นั่น ผมก็ได้เจอป้าคนหนึ่งกำลังทำเมนูนี้เพื่อนำไปถวายพระในท้องถิ่น และในท้ายที่สุด ผมก็ได้ชิมมันเป็นครั้งแรก และผมก็รู้สึกประทับใจมาก มาต่อกันที่เชฟรายต่อไปครับ นั่นก็คือคุณวูฟกังพัก ซึ่งเป็นเชฟชาวออสเตรียอเมริกา ซึ่งมีชื่อเสียงมาจากการทำพิซซ่า โดยเขาได้มีการเลือกเมนูโปรดของเขาก็คือผัดไทย เขายังได้กล่าวเสริมด้วยนะครับว่า ในฐานะที่เป็นนักเดินทางที่หลงใหลในเรื่องของอาหาร และต้องการลบเส้นบางๆ ระหว่างประเพณีและนวัตกรรม ผมชอบผัดไทย และผมก็ยังชอบกินเผ็ดอีกด้วย ผมชอบอาหารจานนี้ เพราะว่ามันมีรสชาติที่กลมกล่อมดีมาก ทั้งหวาน ทั้งเผ็ด คุณสามารถใส่หอยเชลล์แห้งลงไป พร้อมกับบะหมี่ที่โรยด้วยใบสะระแหน่สด แถมด้วยผักชีอีกสักเล็กน้อย บางทีมันอาจจะเป็นอาหารที่ซับซ้อนที่สุดในโลก นอกจากนี้เขายังได้แสดงความคิดเห็นต่อผัดไทยด้วยนะครับว่า ผมคิดว่าผัดไทยตอนนี้มันเป็นโฆษณาที่ค่อนข้างดี และถ้าคุณทำอย่างถูกต้อง มันจะกลายเป็นหนึ่งในอาหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ผมทำผัดไทยในลอสแองเจลิส และผมก็ประสบความสำเร็จอย่างมากกับอาหารเมนูนี้ มาต่อกันที่เชฟรายต่อไปครับ ท่านนี้คือคุณแอนเดรียส คามินาดา โดยทางคุณแอนเดรียสเป็นเจ้าของสถิติเชฟมิชลินสตาร์ 3 ดวงที่มีอายุน้อยที่สุด ซึ่งเขาทำได้ตอนอายุ 33 ปี โดยทางคุณแอนเดรียสได้เลือกเมนูโปรดของเขาก็คือส้มตำ โดยเขาได้มีการอธิบายไว้ว่า ถ้าจำไม่ผิดครั้งแรกที่ผมชิมมันก็คือในปี 2018 ตอนที่ผมไปทัวร์ในเอเชีย และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผมก็ชอบมัน และมันก็เป็นสิ่งแรกที่ผมนึกถึงเสมอเมื่อผมเดินทางมาที่กรุงเทพ ผมชอบทำเมนูนี้กินเอง และผมก็อาจจะกินพร้อมกับลาบหรือว่าไก่ย่างก็ได้ แต่ทั้งหมดผมชอบทำกินคนเดียว ครับผมและนั่นก็เป็นเมนูโปรดของเชฟมิชลินสตาร์ 2023 ทั้ง 6 ท่าน แล้วก็รวมถึงมุมมองต่ออาหารไทยของเชฟทั้ง 6 ท่านนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับเมื่อต้นปี 2023 ทาง Taste Atlas ซึ่งเป็นเว็บไซต์สารานุกรมที่รวบรวมข้อมูลอาหารจากทั่วโลก ได้มีการจัดอันดับ 10 แกงที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2023 ซึ่งการจัดอันดับดังกล่าวนะครับ เมนูแกงพะแนงของไทยสามารถคว้าแชมป์แกงที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2023 ไปได้ และนอกจากนั้น อันดับที่ 2 ก็ยังตามมาด้วยเมนูข้าวซอย ซึ่งสำหรับข้าวซอยนะครับ เคยเป็นแชมป์เก่าของเมนูแกงที่ดีที่สุดในโลกในปี 2022 และนอกจากนี้ใน 10 อันดับดังกล่าว ยังมีเมนูไทยอีก 3 รายการนะครับ ซึ่งได้แก่แกงเขียวหวาน ซึ่งได้อันดับที่ 7 แกงมัสมั่นอยู่ในอันดับที่ 8 และแกงส้มอยู่ในอันดับที่ 10 ซึ่งนั่นเท่ากับว่าเมนูแกงที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2023 5 อันดับใน 10 อันดับดังกล่าวเป็นของอาหารไทย และนอกจากนี้นะครับ เครื่องดื่มที่มีชื่อเสียงของไทยอย่างชาไทย ก็ได้รับการจัดอันดับให้เป็นอันดับที่ 7 ของโลก ในการจัดอันดับเครื่องดื่มที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ที่อร่อยที่สุดในโลก ซึ่งสำหรับอาหารไทยนะครับ ถือเป็นหนึ่งใน soft power 5F ซึ่งได้แก่ Food Film Festival Fashion และ Fighting ซึ่งเป็นการนำวัฒนธรรมและของดีของประเทศไทย มาใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจ การค้า รวมทั้งสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางทางด้านการท่องเที่ยว อีกทั้งยังสร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรมที่สำคัญ เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อีกด้วย ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ